อีกเมนูครับ ผัดเผ็ดหนูนาครับผม วันนี้ จะผัดส่วนท่อนล่างของหนูเนี่ย ตัวใหญ่อยู่ชิ้นใหญ่อยู่ จะลองผัดเผ็ดดูครับ ใส่เครื่องในหน่อย พวกตับพวกอะไรมัน ครับเราสับกันครับเรามาดูกัน ตามด้วยตะไคร้ครับ ตะไคร้ ใส่ลงไปตำให้ละเอียด พอประมาณ เริ่มละเอียดหน่อยนะครับ ก็ตาม ตามด้วยกระเทียมครับผม กระเทียม ใส่ลงไป ผัดเผ็ดหนูนาครับผม สูตรวิหคพลัดถิ่นครับ ทำอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับตอนนี้ น้ำมันลงไปก่อนครับ ตอนแรกผัดเครื่องก่อนครับผม เครื่องที่ตำไว้เมื่อกี้ ลงไปผัด กระเทียมเจียว เอาเครื่องลงครับไปเจียวก่อนครับนี่ครับ เจียวให้มันได้กลิ่นออกสักระยะหนึ่งก่อนให้มันหอมก่อน ใช้กระทะไฟฟ้าครับ ทุกวันจะใช้เตาถ่าน ลองเปลี่ยน เออห่อนเร็วดีเนาะเนี่ย เอาทาวะ กลิ่นเริ่มออกแล้วครับผม สูตรวิหคพลัดถิ่นครับ กินได้แล้วครับ ตามด้วยหนูเลยครับที่สับเมื่อกี้ครับ ขั้นตอนนี้คือเราจะผัดให้มัน เกือบจะสุกเลยครับให้มัน หอมๆเลย ผัดนานๆหน่อย ให้มันสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราค่อยปรุงกัน อบไปหน่อยครับ ผัดแล้วครับโอ้โห ร้อนวูบ หนูเริ่มจะสุกแล้วครับผม โอเคครับได้ที่แล้วทีนี้ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละเราก็จะปรุงกันแล้วครับ อันดับแรก น้ำมันหอยครับผม อย่างละหน่อยครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลา รสดีครับ ชูรสหน่อยหนึ่งครับ รสดีแล้วก็คนครับทีนี้ ผัดผัดให้มันเข้ากันครับ ถ้าหนูนี่ผมว่ามันจะอร่อยที่หนังนะครับหนู หนังนี่เด็ดสุดแล้ว เติมน้ำหน่อยครับ แล้วก็ต้มสักพัก โอเค กดมันลงครับ ปิดฝาไว้สักพักครับ เออลืมใส่ซีอิ๊วดำหวานครับ เพิ่มสีให้มันหน่อย หน่อยนึงครับ ท้ายครับผักลงเลยครับแห้งนะครับ เราจะผัดกะเพราแบบแห้งๆครับผมผัดเผ็ดแบบแห้งๆเลย เรียบร้อยครับผมปิดไฟเลยครับทีนี้ โอเค ผัดเผ็ดหนูนา แบบอีสานครับ สูตรวิหคพลัดถิ่นครับ เดี๋ยวชิม ชิมตับมันก่อนเลยดีกว่า นะครับตับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ผัดแค่ท่อนล่าง ชิ้นเดียว เผ็ดดีครับใช้ได้ ผัดเผ็ดหนูครับอ่ะ ว่าอะไร ครับผม